สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อีกเช่นเคยครับกับ NATCHA FISHING Channel ครับ วันนี้ผมพามารับชมบรรยากาศการตกปลากับหมายธรรมชาติเช่นเคยครับ เดี๋ยววันนี้น่าจะเป็นหมายเดียวจบครับ เพราะว่าเวลาน้อยครับ เดี๋ยวผมไปรับชมสภาพหมายครับกับหมายนี้ครับ นี่เลยครับ สภาพบรรยากาศหมายครับ หมายนี้ก็ไม่ได้เข้ามาประมาณสัก 3-4 เดือนแล้วครับ ปกติหมายนี้ต้องเป็นเหยื่อใต้น้ำครับ เดี๋ยววันนี้ใช้เป็นกระดี่ครับ ลองตีดูครับ แต่วันนี้โจทย์น่าจะยากขึ้นครับ ทุกท่านเห็นทุ่นสีขาวที่ลอยไหมครับ พอดีมีน้าๆคนหาปลาครับ ก็วางตะข่ายไว้ครับ โจทย์น่าจะยากขึ้นครับวันนี้ครับ แต่ก็จะพยายามหาผลงานครับ แต่เดี๋ยวหาช่องตีครับ ไม่เบียดเบียนการทำมาหากินของแต่ละท่านแล้วกันครับ ก็วันนี้จะใช้เป็นเหยื่อตัวนี้ครับ เป็นกระดี่ไก่ชนครับ หาผลงานกับหมายเนี่ยครับ โอเคครับเดี๋ยวถ้าไงไปรับชมกันดีกว่าครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ โอเคครับ ไปรับชมกันครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมกันครับ กับ กระดี่ไก่ชนครับ ดูซิว่าวันนี้จะมีผลงานหรือเปล่าครับ วันนี้ก็มาวัดกับตะข่ายอะ ตะข่ายเต็มบ่อเลยครับ มันขึ้นจิบอยู่ ชิดตะข่ายครับ คือผมไม่อยากเสี่ยงครับ เดี๋ยวมันจะเกิดความเสียหายกับ อุปกรณ์ของน้าที่มาลงตะข่ายไปครับ ถ้าตัวเหยื่อไปเกี่ยวนี่คือรวบมาหมดเลยนะครับ โดนดิครับ นั่นไง นั่นไง มาแล้วครับแต้มแรกครับ มันกัดตึกครับ นี่แน่ นี่ครับปลาช่อนครับ ไซส์ก็น่าจะประมาณเท่านี้ครับแต่ถือว่าไซส์สวยนะครับสำหรับหมายแบบนี้ครับ คือคนหา พวก นักหาปลาครับใช้บริการแน่นอนครับหมายมันไม่ได้มีอะไรรกเลยครับมันโล่งๆครับ ที่เหลือรอดมาได้ก็ไซส์นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ผมขออนุญาตใช้ gripper ดีกว่าอันตรายครับ เพราะมันเป็นเบ็ด3ทางครับ ติดตะขอเดียวครับ สักครู่นะครับ อุ้ย โอเคครับจะระมัดระวังครับ นี่ครับไซส์ป่าครับ ไซส์สัก 2-3 ขีดครับ หมายแบบนี้ไซส์เท่านี้ก็สวยครับ จะไปหวังหาตัวไซส์โลครับยากครับ ที่เหลือรอดมาได้ก็น่าจะไซส์ประมาณนี้ครับ กับเหยื่อตัวนี้ครับ โอ้ย ฝากถึงน้องๆหนูๆด้วยนะครับ ระวัง อุบัติเหตุเกี่ยวกับตัวเหยื่อด้วยนะครับ เป็นเบ็ด3ทางครับเวลาปลาดิ้นครับพยายามจับปลาให้แน่นๆครับ เป็นกระดี่ไก่ชนครับ สีขาวครับ หงอนแดงครับ ตรงนี้ลมค่อนข้างแรงครับเดี๋ยวผมจะขยับไปด้านหน้าหน่อยครับด้านหน้าก็จะมี ร่องน้ำที่ติดอยู่ชายเขาครับ เรามาดูว่า สภาพผิวน้ำจะโอเคกว่านี้หรือเปล่าครับ โอ้โห ไม่อยู่ครับดูดิฟองขึ้นเลยครับ จากลักษณะ ไม่น่าจะใช่ปลาช่อนเลยครับ น่าจะเป็นปลานิลครับ เพราะว่าตอนมันวิ่งครับ มันฉลับฉลับยังไงก็ไม่รู้ครับ ไม่เห็นตัวครับ โหมันกัดนะครับเนี่ย เดี๋ยวดูฟองขึ้นครับนั่นนะครับ อยู่ข้างหน้านี่ครับ ลักษณะไม่เหมือนปลาช่อนจริงๆครับ โอ้โห มันใจร้ายมากเลยครับมันตามมานี่เลยครับ นี่ครับโหปลาช่อนครับ กัดอยู่ปลายไม้ปลายคันเลยครับ เนี่ยครับขยับมา บริเวณร่องที่ติดชายเขาครับ ตรงชายเขาก็มีอีกร่องหนึ่งนะครับแต่มันเป็น บัวครับ วันนี้ผมตั้งใจมาใช้เป็นเหยื่อตัวนี้ครับกระดี่ครับ มาดูไซส์ปลาครับ ไอ้ตัวนี้ที่ว่าจะเป็นปลานิลครับ ไม่ใช่ครับปลาช่อนครับ กัดเบามากครับ แต้มที่สองครับ คือหนีลมมาครับ ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งครับ นี่ครับตัวปลาครับ ไซส์ก็2 ขีดได้อยู่ครับ กับ กระดี่ไก่ชนครับ ก็ตอบโจทย์ครับสำหรับหมายไหนโล่งๆครับหมายไหนปลาเขี้ยวๆครับเหยื่อประเภทนี้ครับ ปลาเขี้ยวๆก็เสร็จครับเพราะว่ามันจะเกิด อาการระแวงเหยื่อน้อยที่สุดเลยครับเพราะว่ามัน เป็นเหยื่อใต้น้ำครับที่มันเคาะมากับพื้นครับถ้าปลามันเห็นมันกัดแน่นอนครับ กระดี่ไก่ชนครับ เดี๋ยวลองย้ำๆมุมนี้แหละครับ เพราะว่ามันอับลมที่สุดแล้วครับเวลาปลากัดมองเห็นง่ายครับ คือพยายาม ลากเหยื่อมาให้ ติดกับพื้นเลยครับ ใช้วิธีกอแล้วก็หยุดครับ คือ สร้าง action ให้มันเสมือนจริงมากที่สุดถ้าเรากอเร็วเกินไปครับ บางทีปลามันก็ตื่นได้ครับเพราะว่า action เหยื่อมัน นี่ครับโดนอีกแล้วครับอุ้ยโอ้โหตัวนี้ไซส์ดีด้วยครับ เดี๋ยวดูฟองขึ้นครับ นั่นนะครับ กำลังโม้อยู่เลยครับ จะเอาอีกไหมเนี่ย เดี๋ยวผมต้องเปิดเบรกอ่อนๆนะครับ มันเป็นเหยื่อที่ปลาจะระแวงน้อยที่สุดแล้วครับเหยื่อประเภทนี้ครับ คือ พยายามเซตเบรกสำหรับ น้องๆหนูๆหรือว่าน้าๆนักตกปลามือใหม่นะครับ เหยื่อประเภทกระดี่ก็พยายามเซตเบรกให้แบบว่าอ่อนๆนิดนึงครับ ถ้าตึงไปวัดแล้วปากมันจะฉีกครับ โอกาสหลุดเยอะครับ ใช่ไหมโอ้โหกัดนิ่มมากมุมนี้สวยเลยครับ มาแล้ว แต้มที่3ครับ ปลา ไซส์เท่าๆกันเลยครับ ทุกวันนี้จะหาไซส์โลกับหมายธรรมชาติครับ มีนะครับแต่ค่อนข้างยากนิดหนึ่งครับ ตัวนี้เต็มคำครับ3ตะขอครับ แต้มที่3ครับ มุมนี้กัดอยู่หลายตัวมากเลยครับ ปลามันน่าจะเข้ามาหลบอยู่บริเวณด้านนี้ครับฝั่งนู้นก็ ลมแรงครับ ผิวน้ำเป็นคลื่นครับ นี่ครับผม ใส่กระเทากับตัวที่2เลยครับ กับ กระดี่ไก่ชนครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับ มี option ติดกล่องไว้เยอะครับออกหมายครับ ได้มีผลงานแน่นอนครับ เลือกเปลี่ยนเหยื่อให้เหมาะสมกับสภาพหมายครับ แล้วก็ หาเทคนิคครับ สำหรับเนี่ยครับเหยื่อกระดี่ไก่ชนครับผมก็ใช้วิธีการลากแล้วก็หยุดลากแล้วก็หยุดครับ ให้ปลามันหาจังหวะกัดได้ง่ายที่สุดครับ แนวไกลมากครับ นี่ไงกัดนิ่มมากเลยครับ โอ้ยตัวนี้มีไซส์ครับ ตัวนี้กัดตึกเดียวครับ กัดแล้วนิ่งเลยครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันสะดุดกิ่งไม้หรือว่าอะไรครับ ตัวนี้ไซส์ดีขึ้นมาอีกนิดนึงครับ แต้มที่4ครับ เต็ม3ตะขอครับ ตัวนี้ไม่ต้อง gripper ก็ได้ครับ พอดีมัน อมตัวเบ็ดเข้าไปแล้วครับ นี่ครับ แต้มที่4เพลินๆเลยครับตรงนี้3แต้มครับบริเวณด้านหน้านะครับก่อนหน้าตรงหมายที่เปิดคลิปแบบ อยู่ติดๆกันเลยครับประมาณสัก20 เมตรครับ เป็นกระดี่ไก่ชนตัวเดิมครับสีขาวครับ เป็นเหยื่อที่ใช้ง่ายมากครับ โอ้โห ขยับจุดมาตีนี่คือเหยื่อยังไม่ทันถึงพื้นเลยครับ โอ้โหขาดครับ โห เดี๋ยวขออนุญาตต่อช็อคเปลี่ยนเหยื่อใหม่ครับยังเหลืออีกหนึ่งตัวสีเขียวตัวสีขาวขาดไปแล้วครับ ขยับมาจากตรงนู้นครับ ไม่น่าขยับมาเลยครับ <laughs> ก็ต่อสายช็อคที่เสร็จเรียบร้อยครับ รับช่องมันต่อครับ เป็นกระดี่ไก่ชนสีเขียวครับ สีขาวขาดไปแล้วครับ ได้มา4ตัวครับ
มันมีใครมาตีอยู่เรื่อย
ครับคนตกเยอะครับ นี่มีน้าที่เขาเลี้ยงวัว สอบถามครับ โดนครับ กัดที่เผลอ วิ่งตามมานี่ครับ ขึ้นจิตตรงนี้ตัวนะครับ อุ้ยผิดคิวซะแล้วครับ ตัวนี้เป็นปลานิลครับ โหเกี่ยวใต้คางเลยครับ นี่ครับ กระดี่ไก่ชนสีเขียวครับ ผิดคิวครับ เป็นปลานิลครับ จุดนี้ปล่อยน้องมาดีกว่าครับ ไซส์ก็ประมาณสัก3 นิ้วครับ ไซส์ใหญ่อยู่ครับเนี่ยก็โอเคอยู่ครับไซส์4 นิ้วเลยครับ ปล่อยไปดีกว่าครับอุ้ยหลุดพอดีครับ ไปแล้วครับ ปล่อยอัตโนมัติครับ ก็โอเคแล้วนะครับสำหรับวันนี้ครับได้บทสรุปเป็นที่เรียบร้อยครับใช้เวลาตกอยู่ประมาณสัก2 ชั่วโมงนิดๆครับ เดี๋ยวเรามาดูผลประกอบการกันดีกว่าครับ นี่เลยครับตัวปลาครับ ดูด้านไหนด้านนี้ดีกว่าครับ สักครู่นะครับ นี่ครับปลา ทั้งหมด4 แต้มครับ มีปลานิลครับอยู่ตัวนะครับ กะว่าจะปล่อยครับพอดีครับดิ้นหลุดครับ ปล่อยอัตโนมัติครับ ก็ผลประกอบการ วันนี้ก็ ถือว่าโอเคเลยครับสำหรับเวลาในการตกอยู่2 ชั่วโมงนิดๆครับ วันนี้ก็ผลงานปลานะครับ ได้มาจากเหยื่อตัวนี้ครับ เป็น กระดี่ไก่ชนครับ ได้มาจากตัวสีขาวครับได้ปลาช่อนมา4 ตัวครับ แล้วก็ตัวสีเขียวครับติดปลานิลมาครับผิดคิวเล็กๆครับแต่ปลานิลมันก็กินนะครับพวกกระดี่ครับเหยื่อใต้น้ำครับ ก็ วันนี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้ครับฝนมาด้วยครับ ต้องขอขอบพระคุณครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติรับชมนะครับขอบพระคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับขอบพระคุณจากใจจริงเลยครับ เพื่อนใหม่ที่แวะเข้ามารับชมนะครับรบกวนสักนิดนะครับรบกวนกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ กดติดตามไว้นะครับเพราะว่าช่องนี้มีผลงานให้ทุกท่านได้รับชมอย่างแน่นอนครับถ้าชอบบรรยากาศการตกปลาหมายธรรมชาติหมายสวยๆครับ ผลงาน เกี่ยวกับเรื่องการตกปลาครับ กดติดตามไว้นะครับ มีผลงานให้รับชมแน่นอนครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ